ลูกโพเลือเอชนกับโนดเพชรจักรี ลูกโพเลือเอชนกับโนดจักรี ลูกโพเลือเอสกับลูกโพเลือเอสของจารุนต่างพูนนะครับโนดเพชรจักรีนายจารุนต่างพูน ไล่กับไม่ไล่เลยครับ ไล่ก็อยู่ซ้ายไม่ไล่อยู่ขวาครับไม่ไล่เป็นโนดกับ โนดเพชรจักรีทางพูนกับทางพูนกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นว่า เฉลิมพระเกียรติด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ดำนั่นยอดแม่ว่านักนิดหนึ่ง ก็บอกไอ้ไล่นี้ว่างทอมมาไล่นาทีนะครับ สามสิบนาทีสามสิบห้า เอ้ตัวรองพาไปไอ้ไล่มันเป็นรอง นี่ทอดนะ ตัวต่อไปลังตัวต่อทอด ตัวต่อเป็นรองที่มา สายมือตัวต่อเป็นรองที่มา
เฮ้ยนายกสวัสดีนายกมาไม่ทัน
ไอ้ไล่อย่างแต้งนี่ไม่เล่นแล้ว ไอ้ไล่เต้มาก่อน ไอ้โน้ตไม่เล่นกันโน้ตไม่เล่น ไอ้ไล่เองก็พอไปเต็มที่เลยไอ้นี่ก็กี้มาไม่ยึด นี่ไอ้ดำจิกไอ้เนี่ยก่อนเฮ้ย เอ้พลิกกันจานิดนาทีตายตายก็พลิกกันไม่ยึด พลิกกับพลิก ไอ้ไล่ก็ออกอาการอยู่เหมือนกัน นี่ เก็บต้องมาเก็บต้องมานี่ ได้มาเดียวครั้งที่สองก็ได้มาเดียวครั้งที่สอง แต่ว่ากันไหม พลิกกันนุกนั่นกับคนนี้ เก็บต้องมาไล่กันตามต่อไป นี่ ไฟดำได้มาเดียวครับไฟดำได้มาเดียว ไม่ต่อวัวกับไม่ต่อวัว นี่ ควายดำเป็นตัวหนานะครับ ควายดำยังเป็นตัวไหนนะครับยังไม่ต่อวัว นี่ ไม่ต่อวัวกับไม่ต่อวัว ตัวดำยังเป็นตัวไหนนะครับ ตัวดำยังเป็นตัวไหนครับ
ไม่มาแล้ว
ยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบเจ็ดนาทีครับยี่สิบเจ็ดนาท
แรกก็มาแล้วครับแรกก็มาแล้ว
ี
ต้นมาเยอะแค่นั้นครับและราพลิกเป็นฝ่ายชนะไปได้ครับ
ยี่สิบเจ็ดนาทีครับเป็นก้อยชนะครับ
โอ้โน จักรีเรือกับวันนี้ครับ
รัดกันเป็นรองพันร้อยนะครับ
ตัวโดนมาเดียวสองครั้งต้นเดินหนึ่งครั้งครับ
รัดกันเป็นรองพันร้อยครับ
ฝ่ายทางคุณเป็นฝ่ายชนะ
โนดเพชรจักรีเป็นควายชนะครับโนดเพชรจักรี
ไปพลิกมา
ของนายจารุนตำบลต่างพูนอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นควายชนะก็เป็นควายชนะ
คู่ที่สองครับเรียนมาเสร็จครับ คู่ที่สองเรียนมาเสร็จโคโรดควานทองกระดองพิษนายใหญ่สุดาโคโรด
เป็นควายชนะลูกโพเรือเอ็ด ชนะครับชนะด้วยอ้างด้วยอ้าม